คุณแบร์รี่ วอฟแมน Senior Executive Director of Operations โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เปิดงานแถลงข่าวยกระดับศูนย์ข้อเสื่อมและข้อเทียมขั้นแอดวานซ์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ พร้อมกล่าวว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ ด้วยสัดส่วนผู้สูงอายุถึงร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด ของประชากร หรือคิดเป็น สิบสามจุดหกห้า ล้านคน โรคที่พบบ่อยคือข้อเสื่อม โดยเฉพาะที่ข้อเข่าและข้อสะโพก แม้จะไม่อันตรายถึงชีวิต หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย โรงพยาบาลจึงก่อตั้งศูนย์ข้อเสื่อมและข้อเทียมขั้นแอดวานซ์ โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ระดับนานาชาติ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย อาทิ หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด และเทคนิคการผ่าตัดแผลเล็ก ที่ผสานกับการคุมปวดแบบพิเศษ มอบทางเลือกการรักษาที่ครอบคลุม ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ไปจนถึงเคสยากและมีความซับซ้อนสูง ปีนี้โรงพยาบาลยังได้รับการจัดอันดับจาก Newsweek ให้เป็น Asia's Top Private Hospital สองพันยี่สิบห้า อันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย จาก เก้าสิบ โรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุด ด้านการผ่าตัดเข่าและผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม รวมถึงการผ่าตัดสะโพก และผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาการรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพอีกครั้ง
แต่เราจะพบว่าสถิติประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีของประเทศไทยนี้นะครับ ปัจจุบันเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทราบกันดีว่าในกลุ่มคนที่อายุมาก เช่นเกิน สี่สิบ ปีเป็นต้นไป ปัญหาโรคข้อรับน้ำหนักเสื่อมก็จะทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่เดาได้ว่าในแต่ละปีที่ผ่านไปปริมาณคนไข้ที่มีปัญหาโรคข้อหรือโรคข้อเสื่อมก็จะทวีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ส่วนแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้รักษาที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ที่จะมองออกว่าการแก้ไขปัญหามีวิธีทางไหนที่จะแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุด และต้องมีประสบการณ์ในการผ่าตัดมาแล้ว รู้ว่าการผ่าตัดที่ยุ่งยากนั้นผ่าตัดยังไง และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากไม่ได้น้อยไปกว่าอันอื่น คือว่ามีความพร้อมหรือเปล่า รู้แล้วมีเครื่องมือที่พร้อมหรือเปล่า รู้แล้วมีบุคลากรที่พร้อมหรือเปล่า ที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะฮะ ซึ่งทั้งสามปัจจัยนี้ผมมั่นใจว่าประสบการณ์เครื่องไม้เครื่องมือ และความรู้ความสามารถของทีมแพทย์ของ ศูนย์ของเรารับรองว่าไม่น้อยหน้าที่ใดใน เอเชียนี้ครับ ขอบคุณครับ